สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับน้องฟอร์ดนะคะ ที่ปรึกษาการขายนะคะ ประจำโชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ วันนี้นะคะน้องไม่ได้มารีวิวรถนะคะ แต่ว่าจะพาทุกคนนะคะ มาชมลานจอดรถของเรานะคะ ด้านหลังตรงนี้เลยนะคะ ตามน้องมาเลยค่ะ นี่นะคะ รถของเรานะคะ มีพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าทุกรุ่นเลยนะคะ เรามาชมกันเลยนะคะว่าจะมีรุ่นไหนกันบ้างนะคะ พร้อมส่งทุกรุ่นเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ ตัวแรกของเรานะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะคะ ตัวนี้นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ น้องจะบอกราคานะคะ ราคาตรงนี้นะคะ จับต้องได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเองนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะ สีเทาดำนะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ส่วนเกียร์ออโต้นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ เก้าแสน กับอีก สองพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ มาเลย ตัวนี้ก็รุ่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็เป็น เอ็กซ์ แอล ที สีน้ำเงินค่ะ ถ้าคนไหนนะคะ สนใจหรือชอบนะคะ รุ่นสีน้ำเงินนะคะ จะมีแค่รุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะคะ มีเฉพาะรุ่นนะคะ ส่วนรุ่นนี้ค่ะ ตัวนี้เลย สีบรอนซ์เงินนะคะ รุ่นยอดฮิตขายดีนะคะ จะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ สี่ประตูนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ หก สปีดนะคะ แหม รุ่นนี้เอ่ย รถหรูนะคะ รถเจ็ดที่นั่งนะคะ รถครอบครัวนะคะ เป็นรุ่น เอเวอเรสต์ นะคะ ของเราตรงนี้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจคันไหนก็สามารถจับจองเลือกได้เลยนะคะ นี่คันสีดำตรงนี้นะคะ หรูหราไหมคะ หรูหรามากเลยนะคะ คันสีดำตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ รุ่นท็อปนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ แต่ตอนนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นนะคะ เหลือแค่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะคะ อันนี้คือเป็นรุ่นที่ยอดฮิตเหมือนกันค่ะ รุ่นขายดีนะคะ จะเป็นแคปยกสูงค่ะ ก็คือรุ่น เอ็กซ์ แอล Passport นะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่น กับอีก สองพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะคะ รุ่นนี้นะคะ ราคาแค่นี้มีหน้าจอให้ก็คือแบบอู้หูมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะคะ เป็นแคปนะคะ ก็จะมีสีน้ำเงินให้นะ ตัวนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ เกียร์ออโต้ของแคปยกสูงนะคะ จะราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ถามหาแคปสีน้ำเงินนะคะ แนะนำมาเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล ที เลยนะคะ นี่คันรอๆด้านหลังของน้องนะคะ รุ่นท็อปของกระบะนะคะ จะเป็นรุ่น Wildtrak สี่คูณสี่ นะคะ ตัวนี้นะคะจะมีเป็นรุ่นของเป็น Roller Shutter ก็คือฝาปิดกระบะท้ายของเรานั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นสีเทาดำนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับเป็น roller shutter นะคะ จะปิดเปิดกุญแจรีโมทอัตโนมัตินะคะ ตรงนี้นะ เราไม่ได้เอากุญแจมาให้กับทุกคนได้ชมนะคะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวน้องจะทำให้ดูนะคะ มาเลยมาชมรอบคันเลยนะคะสำหรับรุ่นนะคะ น้องก็แนะนำเกือบหมดทุกรุ่นแล้วเนาะนี่เลย ใหญ่กว้างไหมคะ โชว์รูมของเรานะคะ มีรถพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าที่น่ารักของน้องทุกคนเลยนะคะ นี่ยาวมาถึงด้านหลังเลย ตามมาเลย พร้อมรอจอดให้กับลูกค้ามาเป็นเจ้าของนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบสีแดงปริ๊ดปราดนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล Passport นะคะ นี่ดูเลย ในราคาเพียง หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทค่ะ เป็นแคปยกสูงนะคะ ทีนี้เรามาดูเจ้าตัวไดโนเสาร์ของเราดีกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Raptor X นะคะ ตัวนี้เลยหล่อๆสีดำค่ะ รอจอดส่งให้กับลูกค้าได้มาจับจองนะคะ นี่ลายสติกเกอร์คือของเขาคือพรีเมียมนะคะ สุดๆเลยนะคะ โดยเฉพาะรุ่น X นะคะ Raptor X นะคะ คือสวยมากไม่รู้จะบรรยายรุ่นไหนดีนะคะ เพราะว่าที่จอดตรงนี้คือเยอะมากนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาชม Everest สีขาวคันนี้ดีกว่านะคะสำหรับท่านใดที่ชอบ Everest สีขาวนะคะ ดูโฉมของเขาเลย นี่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่น้องจะนำเสนอนะคะเฮ้กลับมาทางนี้เลยที่น้องจะนำเสนอนะคะ นี่นี่ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะคะ ตัวนี้นะคะ คือง่ายๆคือเหมือนเป็นเป็นน้อง Raptor Raptor อะค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นเครื่อง bi-turbo นะคะอุ้ยน้องน่าจะบอกเกือบหมดแล้วเนาะส่วนมากหัวดงหัวเดี่ยวก็อยู่ข้างล่างโชว์รูมอีกใต้ถุนตรงนึงนะคะ ตรงนี้ แต่น้องก็ฝากคลิปไว้นะคะสำหรับพาทัวร์โชว์รูมทัวร์ที่ลานจอดรถนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวน้องจะทำคอนเทนต์แบบไหนก็ฝากกดติดตามไว้ช่อง YouTube ของน้องได้เลยนะคะ ส่วนโปรโมชั่นส่วนลดหรืออ่าโปรโมชั่นต่างๆนะคะ ก็สามารถสอบถามน้องได้นะคะ เดี๋ยวฝากเบอร์โทร ไลน์ ไอ ดี ไว้ด้านล่างเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ